ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเวฟร้อยสิบไอของผมนะครับ เป็นแบบทรงเตี้ยนะครับ มาเราก็มาเริ่มรีวิวกันเลยนะครับ แล้วก็จะมารีวิวชุดหน้าก่อนนะครับ ชุดหน้าจะ เป็น จานเจาะนะครับ จานเจาะ ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ นี่ก็เป็นน็อตแบบทั่วไปนะครับน็อต ยึดเบรกนะครับ ประมาณตัวละยี่สิบบาทนะครับสี่ตัวแปดสิบนะครับ แล้วก็อยู่กับ ปั๊มแบมโบ้นะครับ ปั๊มโบปั๊มปั๊มแบมโบ้เดิมนะครับ พ่นสีเอานะครับ ประมาณ สี่ร้อยแปดสิบบาท รวมกับขาจับด้วยนะครับ แล้วก็ สายถักนะครับ สายถักของ โมลินนะครับ นี่ประมาณ แบบสี่ สี่ร้อยเจ็ดสิบนะครับ แล้วก็มาดู ล้อนะครับ ล้อนี่จะเป็นล้อสองกษัตริย์นะครับ สีทองทูโทนนะครับ คู่นี้ประมาณ เก้าร้อยกว่าบาทนะครับ คู่หนึ่งนะครับ เก้าร้อยกว่าบาท แล้วก็มาดู ดุมเจาะนะครับ ดุมเจาะ หน้าหลังประมาณพันหนึ่งครับ เป็นดุมเจาะ แท้นะครับ แล้วก็มาดู กองนะครับ อันนี้เป็นกองไทเทนะครับ ประมาณสามร้อยแปดสิบนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ มาดูชุดกลางนะครับ ชุดกลาง จะเป็นเลกูเลตนะครับ ใส่แท้นะครับ ค่าตัวเลกูเลตพันหนึ่งครับ ค่าใส่ห้าร้อยนะครับ ใช้งานจริงนะครับ มาลองดูกันนะครับ นี่ครับ แรงดันที่สี่สิบนะครับ เอาใหม่นะครับ นี่นะครับ เป็นเลกูเลตนะครับ ต่อจริงนะครับ ชุดชุดกลางก็จะประมาณนี้ครับ แล้วก็เคปล่านะครับ เคปล่านี่นะครับ ยี่สิบ บี นะครับ ยี่สิบ เอ นะครับ ประมาณ พันสอง ครับ สองชิ้นนี้นะครับ พันสอง แล้วก็มีสติกเกอร์นะครับ ท้ายแรงบอนะครับ อันนี้ ซื้อมาประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ สติกเกอร์นี้ แล้วก็มาดูครับ ไล่น็อตทองครับ ไล่น็อตทองทั้งคันครับ น็อตตัวละสิบบาทห้าบาทเองนะครับ แล้วก็มาดูท่อนะครับ อันนี้เป็นท่อผ่าทั่วไปนะครับ ท่อผ่าหมกนะครับ นี่เป็นออยอะไรนี่ครับ แล้วก็มาดู นี่นะครับ อันนี้เป็น หูยืดนะครับ อันนี้หูยืด ประมาณสามร้อยห้าสิบนะครับ อันนี้เป็น ข้อโหลดประมาณร้อยหนึ่งครับ นี่ครับ แล้วก็มาดูขาจับลิงนะครับอันนี้ประมาณ สอง สองชุดนี้ประมาณ สามร้อยกว่าบาทเนี่ยนะครับ เป็นสีทองครับ นี่ครับ แล้วก็มาดูฝาครอบดำนะครับเป็นเจาะนะครับฝาครอบดำเจาะ ประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบนะครับสามร้อยเจ็ดสิบ สั่งในสั่งในเพจนะครับในเพจ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับชุดหลังครับ ชุดหลัง แล้วก็ อันนี้จะเป็นอาร์มยืดนะครับ อาร์มยืดของ Upper นะครับของ Upper อันนี้ประมาณ น่าจะจำไม่ได้นะประมาณพันนิดๆนะครับพันนิดๆซื้อในร้านค้าร้านค้าขายอะไหล่ทั่วไปนะครับ อันนี้นะครับ แล้วก็มาดูอัน อันนี้นะครับเป็นอะไร ประมาณ ร้อยแปดสิบนะครับเพลานะครับเพลาทองนะครับ แล้วก็ดุมจะดุมเจาะนะครับดุมเจาะ นี่ครับดุมเจาะ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นโซ่ของโอซากินะครับโอซากิ นี่นะครับโซ่สองโอซากินะครับ แล้วก็สเตอร์นะครับสเตอร์สเตอร์ยี่แปดนะครับยี่แปด นี่ครับยี่แปด หน้าสิบสี่หลังยี่แปดนะครับ หน้าสิบสี่หลังยี่แปด แล้วก็มาดู ยางครับยาง ยางนี่จะเป็นยางแบบ ไม่รู้ยี่ห้อนะครับ อันนี้ เป็น ห้าสิบทับเก้าสิบครับ หน้าหลังครับทั้งหน้าทั้งหลังครับ อันนี้ประมาณ รวมทั้งยางในยางนอกนะครับประมาณ หกร้อยกว่าบาทนะครับคู่หนึ่งครับอันนี้ครับ อันนี้นะครับ นี่ก็ประมาณนี้ครับชุดข้างนี้นะครับ แล้วก็จะมีเบาะนะครับเบาะปาดนะครับ เบาะปาด เป็นของ Speed Thailand นะครับอันนี้ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบนะครับสี่ร้อยห้าสิบ สั่งในร้านอะไรทั่วไปนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับรถผมนะครับ เวฟ ร้อยสิบ ไอ แต่งแบบทรงเตี้ยนะครับ ทรงเตี้ยแล้วก็จะมี ขาจังนะครับขาจังแบบ ของ แบบเป็นไทเทนะประมาณสี่ร้อยแปดสิบนะครับสี่ร้อยแปดสิบ ก็จะประมาณนี้นะครับรถผม นี่ครับลอง แล้วรอ นี่ประมาณนี้นะครับ ลืมบอกไปนะครับ โหลดข้างหน้านี่โหลดสองนิ้วครับ ข้างหน้านี่โหลดสองนิ้วนะครับ นี่นะครับ สองนิ้วครับ เจาะเฟรมเอานะครับแบบเจาะเฟรม โหลดสองนิ้วนะครับ ทรงก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับแล้วก็มาฟัง เออจะบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับ รถนี้ ลูกเดิมนะครับลูกเดิม แคมตัวเดียวนะครับแคมตัวเดียว แคมของช่างเดชอยุธยานะครับ ประมาณพันหนึ่งนะครับ ช่างเดชของอยุธยา แล้วก็ท่อนี้แบบยัดแป๊บทั้งลำนะครับ มาฟังเสียงรถดูนะครับ นี่นะครับฟังเดียฟังเสียงเดินเบานะครับ ก็ดังเกินนะครับยัดแป๊บทั้งลำนะครับ แบบตำรวจเห็นนี่ ยกขึ้นรถเลยนะครับเนี่ย ก็จะประมาณนี้นะครับ เวฟ ร้อยสิบ ไอ ของผมนะครับ แต่งแบบทรงเตี้ยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Boss Mini Heart ด้วยนะครับ เข้าไปชมรถกันเลยครับ
دموع هاليومين خلو عينيكي تعبانة، حطي راسك عالمخدة، جوا قلبي ما في قدك، لونه أبيض هو قلبك ما حدا زيك. يما شو عجبني ردك، أنا دايما حضني جنبك، لو كانوا كلهم ضدك حضل أحبك.
Reality. You are my symphony. By your side, we have unity. You are my energy, my Guiding light.
I clean up after you. Feel my love decreases, but don't you worry.
Symphony, by your side, we are unity.
ما شو عجبني ردك، أنا دايما حضني جنبك، لو كان كلهم ضدك حضل أحبك.
Don't you worry.
حطي راسك على المخدة، جوا قلبي ما في قدك.
We the strongest I ever knew.
حضل أحبك. وهاليومين خلوها عليكي تعبانة، حطي راسك على المخدة، جوا قلبي ما في قدك، لونه أبيض هو قلبك ما حدا زيك. يما شو عجبني ردك، أنا دايما حضني جنبك، لو كانوا كلهم ضدك حضل أحبك.
You are my symphony, by your side we are unity. You are my energy, my guiding light. We are
I clean up after you. Feel my love decreases, but don't you worry.